เพื่อนๆจะพามาซ่อมตู้เชื่อมยี่ห้อตามภาพนี้นะเพื่อนๆ ขันน็อตออกแล้วนะดูไปด้วยกันนะลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่ติดนะครับเพื่อนๆลูกค้าแจ้งว่าเครื่องไม่ติดออกไม่ได้เชื่อมไม่ได้เราขันน็อตออกมาแล้วมาดูไปด้วยกันเลยนะเพื่อนๆนะ ว่าอะไรมันจะเสีย นี่เครื่องก็เป็นประมาณนี้ อ้าว นี่คือปลั๊กของก่อนอ้าวปลั๊กเดี๋ยวนะเพื่อนๆนะดูก่อนนะปลั๊ก ทำไม ยับเยินยุยี่อย่างนี้เนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยโอ้ อ้าววิธีตรวจเช็คพอดีเลย เห็นแผลแล้วเห็นแผลแล้ว แผลอะไร แผลที่มันมีปัญหานี่แหละมันน่าจะเกี่ยวกับปลั๊กนะเพื่อนๆนะวิธีตรวจเช็คง่ายๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ต้อง อันนี้ปลั๊กสายมันก็อ้อมเข้ามาตรงนี้นะเพื่อนนะอ้อมเข้ามาตรงนี้เราเช็คก่อนไอ้สาย ไอ้เขียวแถบเหลืองไม่เกี่ยวนะครับตัดออกไป ไม่ใช่เอาครีมตัดออกนะคือตัดออกไปไม่ยุ่งเกี่ยวในการตรวจเช็ค คือ ตัวนี้ก็จะเข้ามา1 ใน 2นี่นะ ของขั้วนี่นะอันนี้คือมิเตอร์ที่เราอยู่พร้อมจะวัดนะ คือเราจะไม่ต้องเปิดสวิตช์ก็ได้แค่เราวัดว่าสายมันขาดไหมอันนี้แนะนำเพื่อน เพื่อนที่ไม่ใช่ช่างนะมีมิเตอร์ตัวเดียวก็สามารถตรวจเช็คได้รู้เลยรู้ว่าอะไรเสีย เพื่อนที่ไม่ใช่ช่างหรือช่างมือใหม่นะครับเราจะเลือกวัดขั้วนี้ก่อนก็ได้ขั้วนี้ก่อนเราจะเลือกวัดขั้วนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตั้งมิเตอร์ คูณหนึ่ง ปั๊บคูณหนึ่งก่อนที่จะวัดทุกครั้งต้องเอามิเตอร์มาแตะกันก่อนชึกเพื่อตรวจสอบว่ามิเตอร์พร้อมหรือเปล่า มิเตอร์พร้อมวัดเลยจิ้มเข้าไปเลยขั้วไหนก่อนก็ได้จึ๊กโอเค ตัวนี้ฝั่งนี้ เรา mark ไว้ก็ได้นะตัวนี้ชึบนี่เห็นไหมขั้วนี้เราวัดแล้วนี่ที่เหลือ เอาไปหมุนยังไงก็ได้เรารู้แล้วว่าขั้วนี้ขั้วนี้นี่ที่เหลือก็คือขั้วนี้กับขั้วนี้ที่เรายังไม่วัด มาดูกันต่อเพื่อนๆ เพื่อนช่างและ ไม่ใช่ช่างเพื่อนช่างมือใหม่นะถ้ามือเก่าไปถึงดาวอังคารแล้วเอาวัดเลย เนี่ยที่เหลือนะเพื่อนนะก่อนที่จะวัดทุกครั้งเอามิเตอร์มาแตะกันก่อนเพื่อความมั่นใจว่ามิเตอร์เราพร้อม ชึบเดี๋ยวนะ เพื่อนๆโอ้หามุมก่อน ชึ่งนะเห็นไหมอ้าวนั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เหมือนมันจะขาดขาดหลุดหลุดอยู่เนี่ยไปเป็นบางครั้งนะเนี่ย เดี๋ยวขยับดูก่อนนะอ้าวนั่นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเหมือนว่ามันขาดในนะเพื่อนนะ เราวัดบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดนะเพื่อนนะ จิ้มเข้าไปมันน่าจะมีอะไรหลวมนะ น่าจะมีอะไรหลวม จุดนี้ก็เป็นได้นะเพื่อนนะนี่ เห็นไหมนี่โยกโยกเนี่ยเห็นไหมนี่ ถึงยังไงถ้าไม่เสียอยู่จุดนี้เราซ่อมอย่างอื่นแล้ว เราต้อง เปลี่ยนปลั๊กให้ลูกค้าอยู่ดีนะเพื่อนนะเพราะว่า มีปัญหาได้นะปลั๊กนี่นะ มีปัญหาได้ ถ้าเราซ่อมอย่างอื่นจบแล้วปลั๊กเนี่ยเดี๋ยวก็มีปัญหาย้อนกลับขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลั๊กก่อนนะ หรือไม่งั้นเราก็ตัดตรงนี้แล้วก็มาวัดอีกทีนึงแล้วค่อยเปลี่ยนปลั๊กนะเพื่อนๆนะจัดเลย พอเราตัดออกมาแล้วนะเพื่อนๆนี่นะ ไอ้สายสีเหลืองแถบเขียวนี่นะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เวลาต่อนะอันนี้แนะนำเพื่อนช่าง มือใหม่หรือไม่ใช่ช่างก็ต้องรู้ด้วยได้ เผื่อว่าเรา จะไปทำเองนะตัวนี้เป็นสายดิน แต่ก่อนสายดินตัวนี้นะ คือปลั๊กตัวนี้มันจะมีมา3ขั้วนะ ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เป็นสายดินเขาจะเอาตัวสีเหลืองเนี่ยเข้าขั้วนี้แต่คือ บ้านเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ขนาดมีเขายังหักออก ตัวนี้เราตัดออกเลยนะเพื่อนนะแล้วก็ต่อเข้าปลั๊กนี่นะ มาแล้วใครอย่างดีหน่อยนะเพื่อนๆมันกินแอมสูงพวกนี้ ตู้เชื่อมนี่นะกินแอมสูงอยู่นะ ต่อเข้าไปเลยจบก็จบไม่จบค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ซ่อมเครื่องแล้วตัวนี้เราต้องเปลี่ยนให้เขาอยู่ดีก็ค่อยบอกลูกค้าว่า ตัวนี้มันแย่แล้วนะครับแต่เห็นไหมเนี่ยโยกโยกเหมือนฟันเลยเนี่ยเหมือนฟันโยกนะฟันคนแก่ วิธีการต่อของผมก็บัดกรีสายบัดกรีปลายสายก่อนนะเพื่อนๆนะ ปอกสายออกมาแล้วก็บัดกรีก่อนมันจะได้เวลาเราขันมันจะไม่ได้รูดออกนะ นี่ แล้วก็ยัดแหย่เข้าไป แหย่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตล็อกเลยนะ หรือถ้าเราไม่มีหัวแรงก็แหย่เข้าไปเลยพับ มาเอาปอกสายแล้วก็พับ มันจะได้หนาๆเวลาเราขัน น็อตเข้าไปมันจะได้มีที่ยึดนะเพื่อนๆนะ นี่ บัดกรีแล้ว เพื่อให้มันไม่รูด ครับมาลุ้นดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะมันจะจบไหม มันจะจบไหม น่าจะเกี่ยวกับปลั๊กนะ ถ้าไม่จบก็ค่อยว่ากันอะไรเสียเราต้องทำ พื้นฐานตัวนี้มันดีกว่า ถ้าเราซ่อมจบไป ต้องย้อนมาทำเหมือนเก่าละตัวนี้ถ้ามันยังไม่ขาดอีกไม่กี่วันเขาไปใช้งานก็คง ต้องย้อนกลับมา ซ่อมในจุดนี้เหมือนเดิม อาจจะกลับมา เป็นอาการไฟไม่เข้าเหมือนเดิม นะถ้ามันไม่เกี่ยวนะแต่ ตัวนี้มันน่าจะจบไม่จบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ้าวเดี๋ยวขันน็อตเข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนะ อ้าวขันน็อตเข้าไปประกอบฝาเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ มาลุ้นไปด้วยกันเลย ปึ๊บ อ้าวขันเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กแล้วดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าจบก็จบไปเลยนะครับ เราจะวัดรอเลยนะ วัดรอยังไง นี่แหละ มันจะมีไฟขึ้นประมาณ60โวลต์แต่เราจะตั้ง50มันจะได้ตอบสนองทางสายตาดี เสียบปลั๊กดูไปด้วยกันเลยนะเพื่อนๆเราวัดรอเลยนะ ตัวนี้เราตั้ง50อย่างที่ว่าแหละมันไฟมันเกิน50อยู่นะ ก็คือมันจะได้ขึ้นได้มองเห็นชัดๆเดี๋ยวเสียบปลั๊กนะยังไม่เปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ก่อน ถ้าจบก็คือจบนะประกอบไม่ต้องประกอบให้ดูเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ เปิดสวิตช์เข็มมิเตอร์ดูไปด้วยกันนะเพื่อนนะเข็มมิเตอร์ก็จะขึ้นนะ อันนี้ก็สรุปว่าเปลี่ยนปลั๊กอย่างเดียว ถ้ามันจบเปิดสวิตช์ดูไฟตัวนี้โอเคนะเพื่อนๆนะโอเคนะ โอเคแล้วเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม โอเคแล้วครับเปลี่ยนปลั๊กปิดงาน